สวัสดีค่ะ เจอกันรอบดึกนะคะ คือดึกแล้วดึกแล้วนะคะใกล้เข้านอนแล้วค่ะ
ดึกแล้วมาก
<laughs> ก็ก่อนจะนอนนะคะ ก็มาสุ่มเพชรกันดีกว่า สนุกสนุกนะคะ กับเกม FC Mobile นะคะ เกม football ระดับโลก
ลูก
กับช่อง ออร์แกน Organ ชาแนลนะคะ ก็ เกลมาคิดดูนะคะ เมื่อวานสุ่ม 2,500 เพชร 3 ชุดในโหมด สงกรานต์ไปนะคะ ส่วนวันนี้เกลจะมาสุ่ม 2,500 เพชรในโหมดนักเตะ Rock Pitch Beast นะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
ก็ นักเตะ Rock Pitch Beast ในโหมด 2,500 เนี่ย เราไม่สามารถขายเป็นเงินได้นะคะ แต่เราสามารถแลกชิ้นส่วน
ค่ะ ได้
ในโหมดนักเตะกิจกรรม Rock Pitch Beat ได้นะคะ
อ่า ค่ะ
เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม 3 แพ็กกัน แล้ว นักเตะที่จะได้เนี่ย ก็เริ่มต้นที่สตาร์ทที่ 100 ถึง 107 นะคะ เมื่อวานน่ะเกลสุ่มแพ็คสงกรานต์ไปอ่ะก็ 3 แพ็คได้ 100 หมดเลยนะคะ ก็แต่เกลไปแลกชิ้นส่วนได้นะ แต่วันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าเกลจะได้ 100 อีกหรือเปล่า หรืออาจจะ ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ มาเดี๋ยวเกลสุ่มแพ็คที่ 1 เลยนะคะ มา 1 2 3 อันนี้กดเลยนะคะ เป็นเหรียญ เป็นนักเตะพื้นฐาน อันนี้จะเป็น 3 แสงก่อนละกัน 1 แสง สีขาวขอบๆนะคะ 2 แสงขอบๆการ์ดนะคะ เดี๋ยวจะกดเลยนะคะ 3 แสง 3 แสง 3 แสง เกลกดเลยละกันเนาะ ลุ้นนะคะ CM จะได้ 100 อีกหรือเปล่านะ นั่นไงว่าแล้ว 100 CM นะคะ คิดไม่ผิดเลย ต้องได้ 100 CM แน่ๆ อ่ะ ไปต่อนะคะ มา เดี๋ยวมากดแพ็คที่ 2 นะคะ 1 2 3 อันนี้เป็น แพ็คที่ 1 นะคะ มีทั้งหมด 2 แพ็ค เดี๋ยวเรา รับนักเตะก่อนมา ทีนี้แพ็คที่ 2 เอา 5 แสงนะคะ 1 แสงสีขาวไปแล้ว 1 1 แสงสีขาวไปแล้ว 2 1 แสงสีขาวไปแล้ว 3 แสงนะคะ 4 แสง เตรียมนะคะ เตรียมนะคะ 5 กดเลย LM นะคะ 100 เหมือนกันนะคะ <laughs> ตายแล้ว 100 ทั้งหมดเลยนะคะ มาแพ็คสุดท้ายนะคะ 1 2 3 กด อันนี้แพ็คที่ 1 กดเลย รับนักเตะ ต่อไปเป็นแพ็คที่ 2 เอา 7 แสงนะคะ 1 แสงสีขาวผ่านไป 357 นะคะ 2 แสง 3 แสงสีขาวนะคะ 4 แสง 5 แสงขอบการ์ดสีขาวนะคะ 6 แสงขอบการ์ดสีขาวนะคะ 7 แสงนะคะ กดเลย ST นะคะ ได้ 100 เหมือนกันนะทุกคน สรุป 3 แพ็คนะคะ แพ็ค 2,500 เพชร ได้ 100 หมดเลย เหมือนกับแพ็คสงกรานต์นะคะ แพ็คสงกรานต์ 3 แพ็คก็ได้ 100 หมดเลย เดี๋ยวเกลจะมาแลกที่แกลเลอรี่แล้วกันเนาะ เมื่อกี้ 100 นะคะ นักเตะ 100 ก็ยังไปแลกได้นะ นี่ไงชิ้นส่วน ต่อนะคะ นี่เป็น 20 แล้ว 20 ชิ้นแล้ว แล้วก็แลกต่อนะคะ อ้าว เป็น 30 ชิ้นแล้ว แล้วก็ดูซิว่า เรามาสุ่มจังหวะดนตรีกันไหมทุกคน เดี๋ยวเกลมาทำกิจกรรมการบรรเลงประจำวันดีกว่านะคะวันนี้ เดี๋ยวเราทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาทอยจังหวะดนตรีกันนะคะ
ค่ะ
เยอะเลยมี 20 แล้วก็มาเอาตรงนี้ไปทอยอีกนะคะ เดี๋ยวมาเล่นก่อนนะ เกลชอบมากเลย เหมือนทอยเกมเศรษฐียังไงก็ไม่รู้ ชอบมาก ไป เดี๋ยวเรามาเอาจังหวะดนตรีเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ ตรงกิจกรรมตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปรวมกัน แล้วก็ไปทอยทีเดียวเลย ทอยเกมเศรษฐีทีเดียวเลยนะคะ เป็น 21 แล้ว จังหวะดนตรี ปึ้ง ปึ้ง ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว มารับจังหวะดนตรีต่อนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราตรงนี้จังหวะดนตรีเราได้3นะคะ 3จังหวะ ไปต่อ ไปต่อ แต่ก็ชนะอยู่แล้วแหละ 2-1 แล้ว เขาเอาแต้มนี้ เอาแต้มมาให้แล้ว อ้าว เข้าแล้ว เข้าแล้ว ออกเลย 3-1 แล้ว 3-1 แล้วนะคะ จะได้ไปเอาจังหวะดนตรีครบสักที ไป ปึ้ง โอ้ย นึกว่าจะหม่งเข้านะคะ เอาอีกที อีกที ลองอีกที เมื่อกี้ เข้าแล้ว โมงเข้าแล้วนะคะ ไปต่อ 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 ไปต่อพี่ลาโอน โอเค เข้าแล้ว เข้าแล้ว ง่ายมาก ชอบแบบยิงอย่างเดียวเลยอะ จบไป ยิงอย่างเดียวจ้า จบไปเลยจ้า พี่ลาอูนมา ยิง เข้าแล้ว พี่ลาอูน เรียบร้อย เอาอีกที อีกที ปิดจบ พี่ลาอูน ไม่ทันนะคะ คลิปจบแล้วนะคะ <laughs> เกมจบ มาเดี๋ยวเรามารับจังหวะดนตรีแล้วเราไปทอยเสียงดนตรีกันนะคะ มา เดี๋ยวไปแบบไวๆเลยนะคะ เป็น อันนี้รับฟรีก่อนนะ เป็น 27 จังหวะนะคะ โอ้ 27 จังหวะนะคะ ทอยแบบอย่างไวเลยนะคะ เดี๋ยวเกียวจะไปแบบอย่างไวเลยนะทุกคน มาลุ้นดิว่าเกียวจะได้มัดเคได้อะไรเปล่า จะได้เพชรได้อะไรไหม ลุ้นเลย กดเลย ไปแบบไวนะคะ ได้เพชร 1,000 เพชรนะคะ คุ้ม คุ้ม เพิ่งทอยเอง ได้เพชรเลย 1,000 เพชรแน่ อย่างคุ้มนะคะ คุ้มสุดๆ ทอยอีกนะคะ ทอยหมดเลยนะคะ รอบนี้ ได้เพชรคุ้มและอยากได้มัดเคด้วยอ่ะ ข้ามมัดเคไปเลยทั้งนั้น อ้าว ได้เพชรอีก50 เลิศ ได้เพชรอีก25 เป็น1,075แล้วนะคะ ณ ตอนนี้ 1,075 เพชรแล้วนะคะ เลิศมาก ไปต่อไปต่อนะคะ เหลืออีก19นะคะ ได้อีก25เพชรเป็น เมื่อกี้1,075เพชรก็เป็น1,100นะคะ 1,100เพชรนะคะ ไปต่อไปต่อ อ้าว ได้นะ เอาได้ไปแลกนะคะ แลกต่อ ไปแลกต่อนะคะ แลกต่อ แลกต่อ เกลได้มัดเคนะคะ ดีใจจังเลย ได้มัสเค1นะคะ ต่อ ต่อ ได้มัดเค1ได้เพชรกับ1,100เพชรนะคะ คุ้มนะคะ คุ้มจริงๆนะ RB 100นะคะ อ๋อ เดี๋ยวไปแลกต่อนะคะ แลกชิ้นส่วนต่อ แลกได้ แลกได้ ใกล้หมดแล้วนะทุกคน ใกล้หมดแล้ว พยายามจิ้มแบบด่วนๆ อ้าว ได้อีก50เพชรนะคะ เป็น 1,150 เพชรแล้ว เห็นไหม เพชรมาแบบง่ายๆเลย อ้าว 1,175 เพชรแล้วนะคะ ตอนนี้ คุ้มจริงนะคะ เกมเศรษฐีนี่คุ้มจริง ในโหมด fc mobile นะคะ อ้าว ไม่ได้แล้ว มัดเคผ่านไปแล้ว เลยไปแล้ว ได้มาคนหนึ่งก็ยังดีนะคะ อ้าว จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะคะ สุดท้ายแล้ว ท้ายสุด หมดนะคะ เดี๋ยวเราไปแลกชิ้นส่วนแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่า นี่ไปแลกชิ้นส่วนนะคะ เมื่อกี้มี 95 บ้างหรือเปล่านะ เอ้ย มี 99 บ้างหรือเปล่า มีคนนี้ 99 อันนี้ก็ได้เหมือนกัน 99 นะคะ แล้วก็ 100 มีอยู่แล้ว โอเค โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็ดูชิ้นส่วนเกลมีทั้งหมด 660 แล้วนะคะ ตอนนี้คือเริ่มเยอะนะคะ แล้วก็ จริงๆอ่ะเกลสุ่ม 650 ก็สุ่มได้แล้ว เกลก็จะเก็บอีกนะคะ เกลยังไม่ยอมแพ้นะคะ เกลจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแจ๊สฮิปฮอปจะมานะคะ เกลถึงจะเลือกนักเตะนะคะ ที่เกลต้องการนะคะ ไว้มาลุ้นกันนะคะ ว่าเกลจะเลือกคนไหนเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ฝันดีค่ะ